รถมือสองสวยคัดเกรดต้องที่นี่ THOR AUTO ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC นะครับสวัสดีอยู่กับผมเนสทออโต้นะครับ ก็วันนี้ผมมีรถต้องบอกว่าเป็นรถซีดานไซส์ใหญ่เลย นะครับ เป็นรถที่ถ้าเทียบคลาสกันก็เป็นไซส์ XL นะครับ ก็ ประชันกับแคมรี่ได้เลยนะครับ วันนี้เอารถไซส์ใหญ่นะครับ รถหรูผู้บริหารนะครับ มาให้ชมในราคาประหยัด นะครับ จะเป็นรุ่นอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่เลยอยู่นี่ด้านข้างผม นะครับ คันนี้นะครับที่ FC เห็นคือ Nissan นะครับ Teana นะครับ เป็นตัว 2.0 XL นะครับ เป็นตัวรองท็อป นะครับ เป็นรุ่นรองท็อปซีดานทรงสปอร์ตนะครับ เป็นสี silver นะหรือสีบรอนซ์นะรถปี 2018 นะครับ คันนี้ราคาเสนอขายเพียง 545,000 บาท นะครับ ราคาประหยัดมากๆนะครับ 545,000 บาท จะได้อะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมเลยนะครับ ด้านหน้าถ้าเห็นแบบผิวเผินเลยนะ เห็นผิวเผินก็คือนี่เลย ไฟโปรเจคเตอร์นะครับแบบลูกแก้ว นะครับ ไฟสูงเป็นหลอดไส้นะครับ และด้านในก็จะเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่าง นะครับไฟตัดหมอกมีให้นะครับ กระจังหน้าที่เป็นสามเส้นนะ แต่เป็นโครเมียมนะครับตัดกับสีตัวรถ นะครับ Nissan Teana เนี่ยถือว่าเป็นรถซีดานที่ไซส์ใหญ่นะครับ แต่ว่าราคาประหยัด Option เยอะนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับ ผู้ใหญ่หรือว่าวัยทำงานที่กำลังหารถ ที่ มีความปลอดภัยสูงนะครับ สมรรถนะดี Option เยอะ นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ เป็นรุ่นรองท็อปถ้าตัวท็อปจะมีหลังคาซันรูฟนะครับ แต่ตัวนี้เป็นรุ่น XL เป็น 2.0 XL เป็นเครื่อง 2,000 นะครับ นะคันนี้เป็นสีเดิมโรงงาน นะครับ เป็น standard เลย silver นะครับ เดิมๆกันชนแนบชิดนะครับ ยางก็เบิกใหม่ให้นะ เป็นกู๊ดเยียร์นะครับ ปี 2022 นะครับ ดอกเหลือๆ นุ่มๆ นะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ แม็กเป็น 5 ก้าน นะครับ ด้านข้างนะก็จะมีเส้นสันขอบประตูแบบนี้นะครับ ยาวไปเลยนะครับ แล้วตัวกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้านะมีไฟเลี้ยวนะ แต่ว่าตัวนี้มีกล้องให้นะครับ เป็นกล้อง เอาไว้ดูมุมอับสายตาเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ หรือว่าอะไรก็ดีนะครับ กระจกนะเป็นสีดำบานใหญ่นะครับ ติดฟิล์มมาแล้ว แล้วก็โลโก้นิสสันอยู่ครบนะครับที่กระจก เพราะฉะนั้นคันนี้กระจกเดิมแน่นอน นะครับ ตัวเสา B ก็จะเป็นสีดำ สีดำเงา นะครับ คันนี้มาพร้อมกุญแจที่เป็นระบบ smart keyless นะครับสังเกตได้จากตัวมือเปิดนะครับที่เป็นปุ่มกด นะครับ คันนี้กุญแจ smart keyless ครบ 2 ดอกนะครับ ไซส์ความยาวความกว้างเนี่ย เท่ากับแคมรี่นะครับ ช่วงล่างเหมือนกันนะครับปีกนกอิสระนุ่มแน่นอนนะครับ ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะเป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับรัดด้วยยางกู๊ดเยียร์เหมือนเดิม นะเป็นดิสเบรก4ล้อยางปี 20 เอ้ยยางปี 2022 นะครับยางปี 2022 ระบบความปลอดภัยก็เป็นดิส4ล้อนะครับล้ออัลลอยยางปี 22 นะครับถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายไฟท้ายเป็น LED นะครับ Nissan Teana เนี่ยมันจะได้เรื่อง body ที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ห้องเก็บของห้องเก็บสัมภาระที่กว้าง นะครับ เนี่ยพอเปิดเข้ามานะครับดูได้เลยนะ จะเห็นได้เลยว่ามันกว้างมากๆนะครับสำหรับตัว Nissan Teana เนี่ยลึกคือลึกเลยอ่ะลึกลงไปข้างในลึกมากๆนะครับ แล้วก็มีแผ่น ปิดอย่างดีนะครับล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะข้างใน นะครับ จะเห็นได้เลยตัวรถไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะรถเนียนๆสวยๆนะครับ แล้วก็พวกโครงสร้างทางน้ำอะไรต่างๆ นะ ดูฝั่งนี้ก็ได้เนาะ นะครับ จะเห็นพวกเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับ รวมไปถึงฝากระโปรง นะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้งานนะ 545,000 บาท นะครับ มีกล้องมาให้ด้วยนะ มีกล้องถอยหลังนะครับ มีกล้องใต้กระจก นะครับ จริงๆ ฝาท้ายของ Teana เนี่ยก็สั่งเปิดจากรีโมทได้นะครับ เปิดแบบนี้มันก็จะเด้งขึ้นเอง นะครับ สามารถสั่งเปิดได้แบบนี้ นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น 2.0 XL นะครับ มาพร้อมระบบเกียร์ CVT นะครับที่เป็น Pearl Drive นะครับ Xtronic CVT นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปชมห้องโดยสารนะครับว่าข้างในเนี่ยตอน2น่ะจะเป็นยังไง นะครับ พอเข้ามาถึงด้านในนะครับ ก็จะเห็นถึงความหรูของ Teana คือหนึ่งเลยลักษณะการนั่งนะครับ หลังเหลืองแล้วก็ตัวเบาะต่างๆ ที่เป็นหนังทั้งหมด นะครับ เป็นหนังสีดำนะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างปกติอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ที่ Teana มาไว้ให้ตรงนี้ นะครับ จะเป็นไฟหลอดเหลืองสีขุ่นนะครับ จะไม่แยงสายตานะครับ แล้วก็มีที่เท้าแขนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จะเหมือนสไตล์แคมรี่เลย เปิดแบบนี้ นะครับ วางขวดน้ำขนาดแบบขวดประมาณนี้ใส่ลงไปได้ นะครับ แล้วก็มี Teana เนี่ยก็จะมาพร้อมม่านหลัง นะมีม่านหลังไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้อีก 2 จุด นะครับ นะต้องบอกว่าเป็นรถที่กว้างมากๆนะ เป็นรถ segment ใหญ่ไซส์ XL นะครับ พอมาถึงด้านหน้านะก็จะเห็นพวกตัว ระบบ control อะไรต่างๆนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ มี memory เบาะเนี่ย memory seat เนี่ยให้ 2 จุดนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทนะ พอผมสตาร์ทปุ๊บนะ เดี๋ยวดูตัวเบาะมันจะเลื่อน นะครับเนี่ย อันนี้คือเขาเซตไว้ มันจะเลื่อนอยู่อย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้ปรับอะไร แต่ผมต้องเลื่อนกลับเพราะว่าขาผมยาวเนาะ นะครับ พอมาถึงด้านในนะครับ ระบบปรับอากาศ นะครับ ดูได้เลยนะ เป็นระบบ auto นะผมขึ้นมาปุ๊บ ผมกดนี่เลย push auto เลย นะครับ แอร์ทำงาน AC ทำงานนะครับ นะ อันนี้พัดลมนะครับ ปรับความแรงได้นี่ แต่ผมใช้เป็น auto นะ เดี๋ยวอุณหภูมิจะทำงานเองนะครับ ระบบแอร์เป็น Dual Zone นะครับ ฝั่งซ้าย 23 22 ฝั่งผม 24 ถ้าจะใช้เป็น Single Zone ก็ปิดได้ แอร์ก็จะเด้งมา เป็นเลขเดียวกัน นะครับ แล้วก็ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลังอะไรต่างๆ ครบถ้วน นะครับ หน้าจอก็จะเป็นจอแบบว่า ไม่ได้เป็น touch screen นะ แต่ว่า สามารถ เขาเรียกไงเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่า ใช้ AUX ได้นะครับ ใส่ CD ได้นะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ เป็นเกียร์ CVT นะครับในเวลาเข้าก็จะมีกล้อง เห็นไหมครับมันจะมีลักษณะมีกล้องถอยแล้วก็มีตัวที่เป็นกล้องที่อยู่ใต้กระจกสองฝั่งทั้งซ้ายและขวา นะครับ มันจะช่วยเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าดูอะไรต่างๆมันจะง่าย นะครับมันจะมองเห็นหมดเลยว่า ตอนนี้รถเรามีอะไรอยู่ด้านข้างไหมแล้วก็ด้วยความหรูหราของคอนโซลตรงกลางอีกดูสีนะครับเป็นสีแบบขีบสีทอง เป็นเงินสลับสีทองแบบดูแบบหรูหราเลยนะครับ USB มีให้ Power Outlet มีให้ นะครับระบบไฟฟ้าระบบอำนวยความสะดวกครบถ้วนนะครับปุ่ม Push Start แล้วก็พวงมาลัยเป็น Multi Function นะครับ ล็อกความเร็วได้ฝั่งนี้ปรับหน้าจอ นะครับแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 169,000 กิโลนะครับระบบไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับอยู่ตรงนี้นะเปิดปิดออโต้อยู่ตรงนิ้วผมนี่เลยเปิดปิดออโต้ นะครับสามารถรับสายวางสายอะไรได้ต่างๆครบถ้วน นะครับแล้วก็ม่านลงม่านหลังมีโหมด Eco Mode มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าปุ่ม control จะอยู่ฝั่งคนขับ นะครับจะพาไปชมห้องเครื่องนะครับว่าคันนี้นะห้องเครื่อง 2.0 นะครับจะน่าใช้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน นะครับ เพราะว่า ตัวรถเนี่ยที่เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะแต่ว่าทำงานควบคู่กับตัวเกียร์ที่เป็นระบบ CVT เนี่ย หนึ่งเลยนะมันจะทำให้ลด อัตรา การสิ้นเปลืองนะเพราะว่าเกียร์ CVT เนี่ยมันจะทำงานโดยไม่ได้มีแรงกระชากนะครับมันจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าด้วยขุมกำลังกับเครื่องยนต์ที่เป็น 2,000 นะครับผมบอกเลยว่าขับสบายอัตราเร่งดีนะครับฝากระโปรงเดิมทุกจุดนะครับดูที่หัวน็อตได้เลยนะฝาไม่เคยแกะ นะครับฝาไม่เคยแกะนะครับแล้วก็หัวโช้คนะครับเดิมๆแบบนี้ นะครับ นะรถเดิมนะหม้อน้ำเดิมหมด นะครับตัวนี้เป็น4สูบเรียงนะครับแบตเตอรี่เป็นกึ่งน้ำกึ่งแห้ง นะครับ นะหัวโช้คเดิมหมดนะครับตัวรถเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการ นะครับไมล์ 160,000นะครับรถปี 2018 นะครับคันนี้คือ Nissan Teana นะครับ 2.0 นะครับ XL นะครับเป็นรุ่นรองท็อปปี 2018 เลขไมล์ 160,000นะทออโต้เสนอขายในราคา 545,000 บาทผมบอกเลยว่าสุดประหยัดสุดคุ้มฟรีดาวน์จัดเต็มนะ Option เยอะนะม่านหลังไฟฟ้า parking sensor นะฝาท้ายไฟฟ้านะครับหรือว่าจะเป็นกล้อง 360 องศา นะครับทุกอย่างรวมอยู่ในคันนี้เลยนะครับกับ 2.0 XL Teana นะครับปี 2018 ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์ด้านล่างหรือว่า Line แอดได้เลยนะครับแล้วก็มาดูรถคันจริงได้ที่บริษัททอโต้นะครับตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นับติดถนนใหญ่นะสุวินทวงศ์56นะครับแล้วพบกันได้เลยนะครับขอบคุณครับ